อ่ะโอเคครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับอยู่กับช่อง Fanta TH อยู่กันในเกม Zone4 Extreme นะครับผม โอเคครับผมนี้เราก็จะมาทำคลิปอะไรครับผมนี้ก็จะมาทำคลิป เปิดไข่นะไข่ฟรีนะทุกคนว่ามาดูกันว่าของฟรีเราจะได้ของดีๆหรือเปล่านะครับทั้งหมด ผมมีทั้งหมด6 ID นะผม ID ผม3 ID ID พี่ผม3 ID นะครับผมจะเปิดทั้งหมด6 ID นะครับ ก็กิจกรรมอะไรก็คือกิจกรรมล็อกอินนะผมให้ดูนะผมขึ้นภาพให้ดูเลยครับว่าล็อกอินอะไรนะครับผม อ่ะประมาณนี้นะครับผมเนี่ยกิจกรรมนี้นะผมที่ผมเล่นมานะผมจะเปิดไข่ทั้งหมด1 2 3 4 5 5แล้วผม5ไข่แล้วผมทั้งหมด6 ID ทุกคนมาดูกันว่าเนี่ยผมต้องใส่ดูนะลองใส่ดูนะว่าจะมีอะไรบ้างอ่ะ แล้วทุกคนก็เข้ามาปุ๊บแล้วกดรับเลยเห็นไหมมันรับได้เรื่อยๆครับผมจนถึง สุดท้ายเลยนะถ้าใครทำตอนนี้ก็น่าจะไม่ทันแล้วใครทำตั้งแต่แรกๆนะต้นเดือนได้แต่ต้นเดือนนะตั้งแต่วันที่ประมาณวันที่1แล้วประมาณวันที่5อะไรเงี้ย ถึงวันที่31ก็จะได้ของทั้งหมดนี้ไปเลยนะผมมีไข่ทั้งหมด5ฟองนะเดี๋ยวผมให้ดูใหม่นะไข่อะไรบ้างนะของประมาณนี้ อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวเราตัดภาพไปในเกมนะครับผม let's go อ่ะมาดูครับผมว่า ID แรกจะเป็นยังไงนะอันนี้ ID แรกของผมนะ โอ้ของเต็มหรือเปล่าไม่มีอะไรนะอ่ะ รับก่อนครับ นี่นะมีทั้งหมดนี่นะ ไข่ชินบีผมเปิดไปนะครับ ID นี้คนดูเขาให้ผมเปิดนะ มาครับ ID แรกจะเป็นยังไงนะ เปิดทั้งหมด6 ID นะทุกคนเดี๋ยวผมตัดภาพให้นะครับผม ไข่ก็ไข่อันเดียวกันอ๋อแลกเปลี่ยนได้ไข่นี้แลกเปลี่ยนได้ ไม่สนใจเปิดก่อน6 ID มีอะไรดีๆหรือเปล่าวะ โอ้โหไวแล้วครับ2อัน โอ้ โห ก็ของฟรีนะอย่าไปคิดอะไรมากนะผมแต่ก็ถือว่าเปิดให้ทุกคนดูนะ6 ID นะเผื่อมันมีของดีๆออกมานะ มันแลกเปลี่ยนไม่ได้นะต้องเปิดนะ ไข่เส้นมา โอ้ไก่ โอ้โหหมูมงกุฎ อ่ะโอเคครับผม ID แรกผ่านไปแล้วผมเดี๋ยวไปเจอกัน ID ที่2เลยเพราะผม อ่ะโอเคทุกคนก็นี่ ID ที่2นะเป็นน้องเชลซีชื่อลูกผมเองนะ ชื่อลูกชายก็เดี๋ยวมา ขออนุญาตเปิดแล้วกันนะครับผม ID ที่2ก็เฮ้ยยังไม่รับของก่อน ของก็อยู่นี่นะ มาไข่เซนไข่แดงนะผมแล้วก็ไข่ว้าว ไข่ตัวนี้แล้วก็ชิโนบิโอเคครบ ไปครับ ไปครับ ไอดีที่2ครับ เฮ้ย ไรเต่าดองเฮ้ยได้เต่าว่ะได้เต่าหายากว่ะ มาจะมีอะไรถามว่าเรามาไหม6 ID อ่ะ ยังนิ่งกันอยู่นะ ยังไข่เซนไปฮึบ ไข่เซนข้างในจะเป็นอะไรครับผมข้างในจะเป็นของไซเบอร์นะทุกคนนะนี่นะ ประมาณนี้นะครับผมไป ก็ทูซีตีติดเฉยว่าบวก8บนดีอาเชียวบีขอแรงหน่อยดิ ไม่มา เลยได้พระคุมแรมาครับผมโอ้ยเอาเรื่องว่ะ เอาแล้วชินบีครับผมได้ของแรมา1ชิ้นนะ โอเคได้ชิ้นหนึ่งของแรมาก็โอเคนะ5ลูกโอเคครับผมก็โอเค เดี๋ยวเจอกันไอดีที่3นะครับผม let's go ทุกคนไอดีที่3มาแล้วนะครับผมมาเปิดกันต่อครับเมื่อกี้ได้ชีวิตไปแล้วคือว่าคุ้มอยู่นะ ไป ไหนใครจะวิครบครับไป อันนี้ตัวพี่ชายผมนะทุกคน ตัวพี่ชายผมจะเยอะหน่อยของแม่งเยอะจัดเลย มี5ฟองเหมือนเดิมนะทุกคนไปไอดีที่3เฮ้ยมาว่ะเฮ้ยมีที่บิมาก็อุ่นใจว่ะ แต่ของเนี้ยอยากได้ไซเบอร์มาบ้างไหมเนี่ย มาต่อครับทุกคนต่อยาวครับต่อครับไป ขออีกเฮ้ยขอแก้วมาโอเค บัตรซับ ไปบัตรดันฮาเลม บัตรซับนะครับผม6 ID ก็เพราะว่าโอ้โหถังขออะไรฮึบ โอ้โหแล้วชื่อผมขึ้นจะรู้อ่ะขอแรชิ้นหนึ่งพอเนี้ย ขอแรชิ้นหนึ่งพอขอแรชิ้นเดียวพอ แรเพื่อนแร โอ้แล้วคูณมา3อันติดจะรู้อ่ะ โอเคครับผมไอดีที่3ไม่ได้อะไรเลยครับประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันไอดีที่4นะผม let's go โอเคครับทุกคนก็มาเจอกันไอดีที่4นะทุกคนนะมา ในไอดีที่4ไม่รู้คลิปนี้จะยาวหรือเปล่าในไอดีที่4ไปยาวๆครับตัวพี่ชายอีกแล้วพี่ชายผมน่าจะดวงดี ตัวพี่ชายกูดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยว่ะต้องตัวผมป่ะ1 2 3 4 5ไปต่อครับ มาหน่อยวะของทาวรนะมาหน่อยวะ ไข่ว้าวฮึบไม่มาว่ะได้เปลี่ยนแรมาหนึ่ง ฮึบบัตรแดงว่ะทำไมอะไรก็ไม่รู้นะลงตาเหลือกตาแฉะหมดแล้วนะ ไป โอ้บัตรส้ม ขอเลยวะไป ออร่ามาหน่อยดิออร่ามาใส่เลยนะออร่ามาใส่เลยนะโอ้โหหน้ากากยายบะ หน้ากากยายบะมาว่ะ โอ้ถุงมือ unique โอเค ถุงมือ unique มาว่ะรอบนี้อ๋ออะไรอะ ไป YGE ไป ไป ได้แรมาได้ unique มา2ชิ้นนะ ID นี้ อ่ะโอเคผมไปต่อ ID ที่5เลยครับผม มาทุกคน ID ที่5ครับ ID แฟนผมก็คือ ID ผมนั่นแหละเพราะไม่ได้จะตั้งชื่อให้แฟนผมเองเนี่ยอันเนี้ย ก็ตั้งชื่อเขามาขายของเล่นนะโอเค เอากดผิด ไปชิดวีอยู่ไหนโอเค V2 ฟรี2อัน นะสำหรับทุกวันมันจะมีของให้หมดเลยนะทุกคนนะ ไปครับ ID 5 ID แฟนเราจะเป็นยังไงนะ ไป ผมไม่ต่างอะไรกันเลยวะเฮ้ย โอ้โห บัตรซับอีกแล้ว เปลี่ยนแรโอเคถ้าเปลี่ยนแรได้โอเคนะแรน่าจะแพงกว่าบัตรซับมั้ง อู้อะไรอ่ะได้อะไรอ่ะ โอ้โห พึบ ไม่มาว่ะ พึบ ไม่มาว่ะ ขอฮึบ โอแหวนมาอีก เอา แล้วรองเท้า unique มาไง นี่มาครบเลยไหมเนี่ย แหวนรองเท้า unique มา2อันแล้วนะ ตัวนี้มา2อันแล้วนะ รองเท้าก็อีกแล้ว3อันแล้ว รองเท้า3คู่ รองเท้า2 unique 1 unique 2อันนะก็คือว่าคุ้มนะ โอเคครับผมไปเจอ ID สุดท้ายครับ ID ที่6กันเลยครับผม มาครับผม ID สุดท้ายครับ ID ที่6ครับ ID สุดท้ายคือ ID ตัวอ้วนเลย เอาตัวอ้วนมาเปิดบ้างดิตอนนี้จะได้อะไรบ้างวะ ขอคลิปนี้นะทุกคนก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะทุกคนคลิปนี้ก็อาจจะลงวันนี้นะ ลงที่25ดึกๆแล้วกันดึกๆได้เจอ ไป ถาวรออโรร่ามาหน่อยดิออโรร่าอะไรเงี้ยอยากเห็นว่าเป็นยังไงวะ เอาอันนี้มีไข่ด้วยเดี๋ยวผมแถมไข่นี้ให้ด้วย โอ้อันนี้ไข่เยอะอันนี้ไข่เยอะ อันนี้ไข่เยอะว่ะเฮ้ยโหเต็มเลยไข่ ไข่แดงไข่ม่วงไข่ฟ้าไข่โหมีหมดเลย ได้สองอันว่าดีกว่าอีกมา บัตรซับเอาไปทำไมอะไร บัตรซับเอาไปทำไมอะไรอันนี้คือไข่เมื่อกี้นี่คือไข่ล็อกอินนะเนี่ยได้พวกสว่างอะไร บัตรซับอีกแกไม่ได้ของถาวรเลยดีนี่ บัตรซับอีกแก ไป โอ้โหอะไรอ่ะ หัวกะโหลกไป อะไรวะเนี่ย แว็กยาเอาแล้วกดใช้ทำไมอ่ะโอ้ย ฮึบ โอ้โหไม่มาอะไรดีนี่หาวอนไม่มีเลยวะ โอ้โห โอ้โหประมาณนี้ครับทุกคน ก็6 ID ไม่ได้เฮี้ยเลยแต่ก็ของฟรีก็ถือว่าได้ของแรงมาอยู่โอเค ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันตัวหลักเลยครับผม let's go อ่ะโอเคครับทุกคนก็มาดูว่าเราได้อะไรมามั่งมันของเยอะอยู่แน่ได้มา2ชิ้นนะเราจะผสมเลยนะ เดี๋ยวเราจะเอาไป ผสมนะผสมให้เป็นแรไม่รู้จะติดหรือเปล่านะ แต่ซ้ำมันมา2ชิ้นก็เดี๋ยวจัดไปโอเค6 ID ได้แค่นี้แหละ สมน่าจะใช้ประมาณ5กล่องเราก็ซื้อสัก10กล่องโอเค เอ็มหมดละเงินก็จะหมดละโอ้ตัวหลัก ไปครับ ใครสนใจเซตไฟลงไฟหลอดนะผมเซต Intelligence บวก12ครบนะ อุดหนุนได้ไปแต่ตอนนี้ขอก่อนละกัน แต่ตอนนี้ขอผสมก่อนละกันอันไหนวะนี่นะ5อันครับผมไปเลยไปเลยจังหวะนี้ยังไง เรียบร้อยครับ1อันหายครับผมไม่มีอะไรเกิดขึ้นมา ไป เรียบร้อยครับผมประมาณนี้ครับผมก็ ถือว่างอมกันไปเดี๋ยวลองดูดิมันของ มีอีกไหมชิโนบิมีหมดยัง ผมลองส่องดูก่อนนะ ชิโนบิแหวนชิโนบิ500,000ว่ะเฮ้ย แหวน500,000รองเท้า500,000ทุกคน เดี๋ยวขออีกสักรอบแล้วกันอีกสัก2คู่แล้วกันนะ โอเคครับผมจะตัดภาพไปตอนที่เราหาเจอครับผมมันอยู่ C1 นะผมไปหาก่อนนะทุกคน ทุกคนเราก็พร้อมแล้วเราได้มา2คู่แน่ๆครับผมได้หมีนะ1คู่กับ นี่ครับ ไงก็เลยฮะแต่ที่มันทำไมถูกจังวะ ทำไม 4M จังวะอะไรวะเนี่ยเฮ้ยกูจะสมดีไหมเนี่ยเฮ้ย แล้วชิโนมันถูกจังวะเฮ้ยฮัลโหล แหวนชิโนขายได้ 4M ฮะ 4M จริงเหรอทุกคนเฮียแย่แล้วไงทุกคน 4M จริงว่าโอ้โหงานหยาบแล้วไม่น่าซื้อเลยของมันถูกจังเลย เอาแล้วไงเอาแล้วไง และ 4M จริงไงฮัลโหล โอเคครับผมเดี๋ยวขออนุญาตไปผสมต่อ V47 แค่2ครั้ง2คลิกก็จบละ เงินเราหมดตูดละตอนนี้เงินเราหมดตูดแล้วต้องไปขายของใหม่โอเคครับผมมาถึงแล้วทุกคนมาอีกสัก2รอบจะติดให้เราไหม 4M คืนเราไหม ได้ 4M คืนหรือเปล่าครับจังหวะนี้เอา5กล่องไม่ตังค์ไม่พออีกแล้ว5กล่อง โอ้โหโอเคตัดภาพก่อนโอเคพอแล้วทุกคนเมื่อกี้โอ้โหเงินหมดไม่ต้องไปเอาตัวไก่มานะโอเค มาต่อครับอีก2คลิกเท่านั้นแหละมันต้องมาให้ผมเมื่อไหร่2คลิกอะ ขอหน่อยวะขอหน่อยวะ 4M ก็ 4M มันขอคุณคืนเดี๋ยววะ โอ้โห งานยุ่งงานยุ่งเลยครับจังหวะนี้ เรียบร้อยครับผมก็แตก4ชิ้นรวดนะผมโอคลิปนี้ก็เจ๊งแบบเจ๊งมาหาเจ๊งเลยครับผมเงินก็หมดนะครับผมโอเค ของก็ขายไม่ได้โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่อง Fanta TH ด้วยครับสำหรับวันนี้ขอตัว ลาไปก่อนครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
Gaga.